สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ เช้าวันนี้วันที่ 13 ธันวาคม 2563 นะครับ มาดูบรรยากาศแปลงผักขึ้นฉ่ายไฮโดรโปนิกนะครับ ตอนนี้ขึ้นฉ่ายไฮโดรโปนิกนะครับ ก็สวยงามอย่างที่เห็นนะครับ ดูครับ ลำต้นอวบใหญ่แข็งแรงนะครับ ดูระบบรากนะครับ ระบบรากนี่สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ รากก็จะอยู่ใต้แผ่นโฟมนะครับ รากจะชอนชัยอยู่ใต้น้ำดูลำต้นครับ ลำต้นแข็งแรงอวบใหญ่นะครับ นี่ครับ ใบดีสวยงามนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงปลูกในพื้นดินนะครับ อย่างที่เคยนำเสนอเป็นการใช้จอบขุดดินลึกลงไปนะครับ ประมาณ 12-15 เซนติเมตรนะครับ แล้วเอาพลาสติกดำมาคลุม เติมน้ำลงไปผสมปุ๋ยธาตุอาหาร AB เติมไปครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ปลูกผักขึ้นฉ่ายลงไปในลักษณะแบบนี้ผักก็โตแล้วนะครับ ตอนนี้คือพร้อมที่จะเก็บจำหน่ายแล้วนะครับ พร้อมเก็บจำหน่ายแล้วแปลงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราทยอยเก็บผักอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่อยู่ทางด้านโน้นนะครับ เก็บให้หมดก่อนนะครับ ค่อยมาสู่แปลงตรงนี้ ทยอยเก็บที่เรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เอาไปขายตามร้านค้าร้านอาหารนะครับ ขายเป็นมัดครับ มัดละ 20 บาท ถ้าต้นอวบสวยสมบูรณ์ในลักษณะแบบนี้ก็ประมาณสัก 3 ต้นนะครับ 3 หลุม 3 ถ้วยปลูกนะครับ 20 บาท ถ้าต้นไหนเล็กๆหน่อยก็เป็น 4 ถ้วยปลูกนะครับ 20 บาท นี่ครับ สวยงามอย่างที่เห็นให้ดูระบบรากด้านล่างชัดๆนะครับ นี่ครับรากนี่สวยงามครับ ดูครับ เยอะมากนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เราก็งดให้ปุ๋ยนะครับ ไม่ได้ให้ปุ๋ยมานานแล้ว เราเติมครั้งเดียวนะครับ ตอนนี้มีแต่น้ำเปล่านะครับ ปุ๋ยคือมันถูกต้นพืชดูดธาตุอาหารต่างๆไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้พอน้ำมันแห้งแห้งประมาณ3 รอบแล้วครับ ตอนนี้ก็คือต้นอวบสมบูรณ์ขนาดนี้น้ำก็จะหมดเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าต้นผักก็จะดูดน้ำพอตอนแดดกลางวันก็จะคายน้ำออกมาตามใบตามต้นนะครับ แล้วมันก็ทำให้น้ำมันแห้งไว ตอนนี้ก็เติมไปแล้วประมาณ3 ครั้งครับ ก็คือน้ำลดแบบนี้ก็เติมลงไปนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เติมน้ำเปล่าลงไปเวลานั้นถ้วยปลูกมันจะไปถึงก้นพื้นนะครับ ไปถึงก้นพื้นทำให้ถ้วยปลูกมันโผล่ขึ้นมา เราก็เติมน้ำเข้าไป ข้อดีของการเติมน้ำเปล่าในช่วงที่เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ข้อดีก็คือ ต้นมันก็จะ แข็งนะครับ ต้นจะแข็ง ต้นจะไม่อ่อนนะครับ ถ้าเราเติมปุ๋ยลงไปเนี่ย ต้นกล้ามันจะต้นพืชมันก็จะอ่อนนะครับ แล้วก็จะยืดตัวยาวเลื้อยนะครับ แต่ถ้าเรา เติมน้ำลงไปต้นก็จะแข็งนะครับ ดูครับ เนี่ยเขียวเข้มนะครับ ตรงโคนเนี่ยก็จะออกแดงนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือต้นมันแข็งมาก เพราะว่าเราเติมน้ำเปล่าลงไป มันก็จะดูดแต่น้ำเปล่านะครับ ส่วนปุ๋ยก็ไม่มีแล้วนะครับ ค่า EC อะไรเนี่ยก็จะเป็นค่าน้ำปกติธรรมดาไปแล้วนะครับ เพราะว่าธาตุอาหารปุ๋ยนะครับ โดน ดูดกินไปหมดแล้วตอนนี้ เนี่ยให้ดูบรรยากาศนะครับ แปลงโดยรอบก็จะเป็นลักษณะนี้อย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ ดูครับ แข็งแรง จริงๆไม่อยากจะถอนขึ้นมานะครับ ถ้าถอนขึ้นมาเนี่ย มันจะเกิดความเสียหายได้ เพราะว่า คือมันแบบ รากบางทีรากมันออกเยอะแล้วนะครับ จน มันหนาแน่นไปทั่วแผ่นโฟมแล้วนะครับ ถ้าถอนขึ้นมา เวลาเราปักลงไปต้นมันอาจจะ มีช้ำบ้างนะครับ ก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น เดี๋ยวถ้าได้เก็บผลผลิตแปลงนี้นะครับ ก็อยากจะทำคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ ว่า แปลงนี้มันสามารถเก็บได้ กี่บาทอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ ว่า มันเจริญเติบโตไปขนาดไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ต้นกล้าที่เราอนุบาลไว้นะครับ นี่ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ออกเหลืองๆหน่อยปุ๋ยก็จะน้อยไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอา ปุ๋ยมาผสมเติมลงไปนะครับ ในอัตราส่วนปุ๋ยก็ปุ๋ย A และ B นะครับ1 cc ต่อน้ำเปล่า200 cc หรือ 1 ส่วนต่อน้ำเปล่า200 ส่วนนะครับ นี่ครับ อันนี้กำลังแตกใบที่3ออกมาเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็มันขาดปุ๋ยนะครับ ต้นก็จะออก ลักษณะเหลืองๆอย่างนี้ แต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยเข้มลงไปอีกปั๊บ มันก็จะออกเขียวนะครับ แล้วก็โตไวพร้อมที่จะลงปลูกในแปลง แต่ตอนนี้ถ้าเราเร่งเกินไปมันก็จะ ส่งผลเสียนะครับ เพราะว่าในแปลงของเรานะครับ คือเก็บทยอยเก็บยังไม่หมดนะครับ ทยอยเก็บยังไม่หมด เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ บางที เราเก็บผัก แปลงอื่นๆออกไปเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าต้นกล้าเราจะเร่งให้มันโตไวไหมนะครับถ้าแปลงเรายังไม่เก็บผักยังไม่หมดก็อย่าเพิ่งเร่งต้นกล้าให้มันโตไวถ้าโตไวคือ เวลาเราจะเอามาปลูกเนี่ยถ้าต้นมันยืดยาวเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ต้นอวบใหญ่มากนะครับนี่ดู ความยาวของต้นอยู่ที่ประมาณ2คืบนะครับ2คืบนิ้วนะครับ ดูต้น ลักษณะต้นนี้ใหญ่มากตัวนี้ก็ใหญ่สุดๆเลยครับเนี่ย ดูครับ ต้นใหญ่นะครับ ตัวนี้ที่ต้นใหญ่เพราะว่ามันห่างกันครับมันอยู่ห่างกันดูครับ ความห่างมันอยู่ห่างกันส่วนตรงนี้มันจะเป็นต้นที่เราปลูกก็จะเป็น ผักขะแยงนะครับผักขะแยงเอามาปลูกไว้ตรงนี้ แล้ว มันก็จะมีขึ้นช่ายผสมอยู่ด้วยนะครับเป็นจุดอย่างเงี้ยครับ1 2 3 4 5 6 6ถ้วยเนี่ย มาอยู่ในจุดของ ผักขะแยงมันก็เลยทำให้ต้นมันก็จะอวบใหญ่นะครับเพราะว่ามันอยู่ห่างจาก ต้นอื่นมันจะถูกแสงแดดเต็มที่นะครับถ้ามันถูกแสงแดดเต็มที่ แล้วก็มีระยะห่างอย่างเงี้ยมันก็จะใหญ่เพราะว่าอย่างผักขะแยงเนี่ยเราก็จะตัดไปจำหน่ายเรื่อยๆนะครับนี่รอยตัดครับ ถ้ามันโตเราก็ตัดไปจำหน่ายเรื่อยๆ ดู อันนี้ขึ้นช่ายที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้กันเนี่ย ที่มันอยู่ติดๆกันตัวเนี้ยต้นก็จะเล็กนะครับเพราะฉะนั้นความห่างของต้นมีส่วนทำให้ต้นใหญ่นะครับ ความห่างของการปลูก ถ้วยปลูกระหว่างหลุมเนี่ยถ้ามันห่าง ก็ยิ่งดีต้นก็จะอวบใหญ่ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกใหม่นะครับถ้าจะเจาะหลุมถ้วยปลูกก็เอาความห่างสักหน่อยนะครับอย่างของเราเนี่ยถ้วยปลูก1แผ่นโฟมนะครับแผ่นโฟมความ ยาวอยู่ที่120เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่60เซนติเมตรเนี่ยเราจะเจาะหลุมอยู่ที่72หลุมนะครับ72หลุมเนี่ย ต้นมันก็จะถือว่ายังทีอยู่นะครับยังทีอยู่ถ้าลดลงมาสัก60หลุมเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณกำลังพอดีนะครับ60หลุมกำลังพอดีนะครับ72นี่ก็ถือว่ายังทีอยู่แต่เราก็จำหน่ายได้ปกตินะครับเพราะว่า ไม่ได้ส่งให้กับแม่ค้า คนกลางนะครับเราเก็บจำหน่ายกับร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเองเขาก็รับนะครับเขาก็รับซื้อเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็อย่างที่เห็น อันนี้คือจุดที่เราเก็บไปจำหน่ายแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็น จุดที่เราใช้ผ้า เนี่ย ผ้าสแลนนะครับคลุมพรางแดด เพิ่งเปิดออกนะครับคลุมกลางแดดเนี่ยจะทำให้ข้อเสียคือ1ต้นมันจะ ยืดไปหาแสงนะครับต้นจะยืดหาแสงต้นมันจะ เป็นลักษณะอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้คือมันโตพร้อมเต็มที่ที่จะลงแล้วจริงๆ อันนี้มันยาวเกินไปถ้าเราไปขายให้กับ แม่ค้าคนกลาง เขาจะ ตำหนินะครับแล้วก็ขอลดราคา แต่ถ้าเราเก็บเป็นมัดไปจำหน่ายให้กับ ร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเนื้อย่างทั่วไปเขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับเขาก็รับซื้อปกตินะครับ ถ้าเราให้เขาเยอะๆเขายิ่งชอบนะครับ อันนี้เราทยอยเก็บอันนี้เก็บไปแล้วนะครับ2ถ้วยปลูก2ถ้วยปลูกนี้ก็ได้ประมาณ500กว่าบาทนะครับขออภัย2แผ่นโฟมนี้นะครับแผ่นโฟมนี้ก็ได้ประมาณ500บาทนะครับ อันไหนที่เราเก็บไปขายแล้วเก็บขายไม่หมดเราก็เอามาปักไว้คืนนะครับ อันไหนขายไม่หมดก็เอามาปักไว้คืนแล้วค่อยถอนไป เนี่ยพอเราเก็บขายแล้วเราก็เอาไม้นะครับมาค้ำไว้แบบนี้เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยผักมันจะล้มนะครับเพราะว่า มันตั้งตรงไม่มันตั้งตรงในลักษณะแบบว่ามันไม่มีอะไรค้ำอยู่ด้านข้างมันก็จะล้มนะครับเพราะว่ามันโตแล้ว เนี่ยมันสวยมากนะครับ อันนี้เราไม่ได้ฉีดยา ฆ่าแมลงอะไรเลยนะครับเพราะว่าเป็น ผักที่มีกลิ่นฉุนนะครับแมลงไม่ค่อยรบกวน แต่ก็มีพวกตั๊กแตนบ้างนะครับเนี่ย มีบ้างตั๊กแตนจะเข้ามานะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ปิด 100% นะครับมันก็มีลักษณะโล่งๆแบบนี้ตั๊กแตนอะไรมันก็เข้ามาบ้างนะครับ พวกแมลงปออะไรเงี้ย เนี่ยครับ จุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่เรา ลงปลูกทีหลังนะครับมันก็จะ ยังไม่โตมากเท่าไหร่นะครับก็เป็นการปลูกแบบ เป็นระยะเป็นช่วงนะครับเพื่อเก็บจำหน่ายเป็นช่วงเป็นช่วง อันนี้ก็จะเป็น สาระแหน่นะครับสาระแหน่ไฮโดรโปนิกนะครับก็มีการเก็บจำหน่ายไปเรื่อยๆอันนี้ปุ๋ยเรายังไม่ได้เติมเลยนะครับตรงนี้จริงๆเราเติมปุ๋ยปลูก ผักขึ้นช่ายไปแล้วก็เราก็เก็บขึ้นช่ายหมดแล้วนะครับเก็บขึ้นช่ายหมดแล้ว2แปลงนี้เก็บขึ้นช่ายหมดแล้วปุ๋ยเราเติมไปแค่ครั้งเดียวตั้งแต่แรกที่ปลูกนะครับ จนปุ๋ยมันไม่เหลือแล้วมันเหลือแต่น้ำเปล่า ทีนี้เราก็ มาปลูกนี่ครับ ปลูกผักขะแยง ปลูกผักไอ สาระแหน่ ไฮโดรโปนิกนะครับก็ทยอยปลูกไปก่อน ปลูกตามไปเรื่อยๆพอมันเกิดมันโตแล้วเราก็จะ ขยายแปลงครับเราจะขยายไปอยู่ทางด้านโน้นนะที่ทำใหม่ นี่ตัวนี้ก็เป็นผักขะแยงที่กำลังปลูกใหม่นะครับอันนี้ปลูกใหม่ ส่วนตัวนี้ปลูกนานแล้วจนมันโตแล้วจนเก็บจำหน่ายแล้วนี่เพื่อนของชุดนี้นะครับก็จะอยู่ข้างนี้ก็เก็บไปจำหน่ายแล้ว นี่สวยงามนะครับ เป็น สาระแหน่ไฮโดรโปนิกนะครับ คือไม่อยากจะถอนขึ้นมาเพราะว่า รากมันยาวนะครับ รากมันยาวเนี่ย ถ้วยปลูกก็ ไม่สมประกอบแล้วเพราะถ้วยปลูกนี้ใช้มานานแล้วนะครับบางทีมันอาจจะเปราะได้ ดูนี่ต้นก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้เป็นตอแรกนะครับถ้าเราตัดออกไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแตกกอออกมามันก็จะใหญ่มันจะเยอะนะแตกกิ่งออกมา มันก็จะเยอะขึ้น โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับบรรยากาศยามเช้าวันนี้นะครับก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ